สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง
ไห้เห็นไอ้เนี่ย ใส่เยอะไอ้เยอะขึ้นมาแล้ว
ฝากเบิ่งฝากชมน้องมังกรแด่เด้อป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมังกรแด่เด้
อ ใส่ลูก อ้ายกินข้าวยัง ของไอ้เทนลูก
อ้ายโทรมาหา อ้ายเอื้อยโทรมาหาพุ้นน่
ะ นี่น้ำคุยกับน้องมาลูก เอาน้ำเร็ว ใส่น้ำเด้ นี่นะเอื้อยนะนี่ เห็นบ่ น้ำ น้ำ เอื้อยน้ำ
น้ำไปหน่อยน้ำบ่ ไปเล่นกินข้าวอยู่
หมอจื่อทางไปได้ มันก็ซี้ขึ้นเทิงนี่ได้
นี่เฮ็ดหยัง
เงาะแล้วบัดนี้
กำลังเล่น ฮอดไสแล้ว ถามอ้ายถามเอื้อยดู
ข้ามแล้วนี่นะ ข้ามมุกบ่ ข้ามมุกคือนั่งรถมุกบ่เมือน่
ะ กำลังสิออกไปอุบล
เออ ข้ามฝั่งพุ้นแล้ว
นั่งรถส่งต่อ ห่วย ขี่บ่ได้แล้ว เขาขี่ไปอุบลพุ้น
บน
ใส่ได้อ้ายก็มาลูก
แต่เก่าตื่นมาแซวๆอยู่
โดย โดย
ป้าบายบายเองก็ดี
จีจีมันว่า ไปไปขี่ขี่มันว่า
มานำอ้ายบ่ อ้ายมาอุบลได๋
ไปไสลูก ไปไส
ไปส่งก็บ่ใส่
ไปบนบ่
ใหญ่จั่งไป ใหญ่จั่งไปลูก
ไปไส ไปไส ไปบนบ่ เออ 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 กินข้าวในรถ
เออ นั่งรถเลยบ่ นั่งรถบ่ตอนนี้
ไปไสลูก ไปไส ไปอุบลบ่ ไปหาไผ
เจ้ามีญาติบ่อยู่อุบลน่ะ
มีพี่น้องบ่อยู่อุบล
เจ้ามีญาติพี่น้องบ่อยู่อุบล
มาหาพี่ในเทนไปนี่ บ่แม่นบ่ มื้อเช้าเจ้าบ่ได้เห็น พ่อจีนไปเสื่อง
บักหล่ามีญาติพี่น้องบ่อยู่อุบล ยังสิไปอุบล
ไปหาไผอุบลลูก
มีคุณป้าคุณลุงอยู่อุบลบ่ ฮะ
โอ้ เดี๋ยวๆ อ้ายก็มา เดี๋ยวอ้ายก็มา
กำลังลืมแบบปะโทมา
จีจีจีเลยบ่ เออ ปะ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  แม่พาไปปะ
ปะปะ แม่พาขี่ไป ให้แม่พาขี่ไป
ป่ะ ป่ะ แม่พาขี่ ป่ะ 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 ป่ะ
ใส่หมวกเด้อ ใส่หมวกเด้
อ ใส่หมวก
ขี่รอบนึงก็ไคอยู่ดอก นี่หมวกบักหล่านี่ เอานี่
เอาหมวกไป
เอาหมวกคันสิไปน่ะ อยากใส่อยู่แต่
สบายดีก่อน คันอยากไป
สวัสดีก่อนลูก สบายดีก่อน
เกิบบูทนะ
บ่ ใส่เกิบโตนั้นแล้ว เกิบบูทเอาไว้นี่แหละ สบายดีก่อน คันอยากขี่ มาเอา มาเอาเอง มาเอาเอง
ขยันสิใหญ่
จ่มแล้ว จ่มแล้ว
โตงอ้ายเท็นหื้อบักหำไห้นะ ก็บักหำละบาดนี้
ไห้ทั้งอ้ายทั้งน้อง
บาดสงกรานต์มันฮู้จักความ มันแฮ่งสิบ่ไห้บ่
แฮ่งกะเต็กแล้วสิไห้กว่านี้ อันนี้ก็ฮู้จักความเลย กะซั่นสิไห้บ่
เออ ป่ะ ป่ะ ขี่ก็ขี่ ขี่หยัง สิขี่ไปอุบลพู้นบ่ ฮะ โอ้ โตมีพาสปอร์ตบ่
โอ้ย น้อยส่ำนี้บ่เอาพาสปอร์ตดอก โตมีญาติพี่น้องบ่
อ้ายไป อ้ายกำลังนั่งรถไปอุบล
น่าสิฮอดแต่เว็นอยู่แล้ว โดย ไป แม่พาไปขี่รถพี่น้อง ที่แท้ก็คึดฮอดเขาเอื้อยเขาอ้ายแน่ แล้วก็อยากขี่รถแน่ เคยมีหมู่เนาะ เขาเอื้อยเขาอ้ายมาตั้งเดือนหนึ่ง เกือบเดือน ยังอีก 2-3 มื้อก็เป็นเดือน เขาเจ้ามาวันที่ 12 11 12 เนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 จนสิพอเดือน บัดมารอบสงกรานต์นี่แฮ่งเต็ก 2 เดือน บัดนี้แฮ่งกะเต็กแล้ว หมอพัดใหญ่ขึ้นอีก ซ้ำสิไห้อีก เงียบเหงาเลยพี่น้อง พอเด็กๆเมือแล้วก็ได้ เอื้อยมินก็ใหญ่แล้วติดหมู่ บ่มาใกล้น้องซ้ำ มาส่งเขาเอื้อยเขาอ้ายแล้วก็บ่มาเลย บาดนี้ปะเฮือนปะ ฮ้านเฮาปะไกล ไกลบ้านไกลเฮือนคนเนาะ เฮาอยู่กับนา คันอยู่บ้านยังว่ามีหมู่ เด็กน้อยแถวหมู่บ้าน อันนี้บ่มีหมู่เลย นอกจากน้องไก่ทอง คันลงไปก็ยาดของเล่นกัน เอาขึ้นอีกแน่ บังหน้าคนน่ะ แงนแทะเละอยู่ บ่เห็นฮอดอีหยัง
ขี่รถจักรไปอุบลก่อน
<laughs> มึงแน่แงนแท้แลอยู่นะ แงนแท้แลอยู่นะ มันบ่เห็นนะ มันบัง
แงน
หมวกบัง เอาขึ้นอีกแน่หมวกน่
บ่ว่างหนาบ่
เออ แงนแท้แลอยู่พู้ บังคักบังแน่ ลูกก็สิเจ็บคอย้อนแหละ
ไปใช้ลูก
ได้ขี่แล้วก็ฟื้นแล้วบาดนี้
ไปใช้
เออยิ้มแล้วบาดนี้
ไปใช้ลูก หาไผ ฮะ หามี
เอ้ยมัน
หวาย
เต็งหนังตาน่ะ
ตอนนั้นให้อยากไปอุบลบัดนี้ไปหามินผัว จับ จับที่ป้าหามินกะ ห้องเอื้อบ่เป็นคันอ้ายคันห้องอ้ายกะบ่เอาเทนไหนคันห้องเทนแล้วก็บ่เอาอ้าย ปาหาเทนเนาะ มัน ก็สิว่าเขาขึ้นไปนี่แหล้วเนาะมันจังซี่
เออ แต่ว่าอยู่ในเฮือนนี่ ไปคันอยากไปแล้วไปรอบนึงเลยมาเด้อมาแล้วปิดแล้วเด้อรถนี่เด้อ มันแดดเด้อ ไปตามหาอ้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้องขี่รถตามหาเอื้อยหาอ้ายแล้ว อ้ายเทนอ้ายแกมเอื้อยน้ำเอื้อยมิน กำลังติดเนาะว่ากำลังหัดเว้ากำลังติดหมู่ กำลังติดอ้ายติดเอื้อย เขาอ้ายเขาเอื้อยก็เมือเรียนหนังสือ บ่ได้เข้าพร้อมหมู่เลย เปิดเทอมตั้งแต่วันที่31มื้อนี้วันที่9เดือนพฤศจิก แม่สิโยไปฮอดไสเด้ ลงมาบิดกระแจดับรถนี่ก็สงสัยสิ ไห้อยู่ เมื่อรอบนี้น่าสิฮอดไวพี่น้องเอ้ย นั่งรถไปอุบลแหล้วเนาะ อุบลแล้วก็ ศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์เนาะ ประมาณน่าสิ 5-6 โมงแลงน่าสิฮอด แม่พาลงมาเลย โอ้ <laughs> เซาเลยบัดนี้ ไล่แบ้ ไปไล่ลูก ไปไล่
ไปไล่ ไปไล่
ไล่แบ้ ไล่แบ้ โอ้
<laughs>
<laughs> คันบ่ไล่แบ้บ่ พู้น พู้น มักขนาดเด้อ บอกให้ไล่แบ้นี่แล่นใส่ลิบๆ มีแต่คันบ่แล่นนำ มีแต่ย่านแต่แบ้โดดชน ไล่ไป ตบมือใส่มันลูก ตบมือใส่ เออ มา มา บัดนี้มา โอ้ เก่งอีหลี ไล่แบ้ก็เป็น เก่ง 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 เก่ง
โอ้ย อย่างนั้น
ไวๆ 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 โอ้ เก่งอีหลี
แถวเฮือนบ่มีคน
เก่ง เก่ง ใส่ลูก มาเอา มาเอา
เชะ เชะ
มาเอา หมากบานนี่ มาเอา
เบิ่งอะ
นี่เซาเลยพี่น้อง ได้ขี่รถแล้วก็เซา ขึ้นไปก็เลี้ยวหาก็บ่มีบ่ บ่ได้ฮ้องบ่
มีซ้ำมันน่ะ
เออ มีซ้ำ
บ่มี
คันว่าก็บ่มีซ้ำ
มีซ้ำ มีซ้ำบ่วะ หาไผก็บ่เห็นติ เห็นแต่งัวกับควาย
<laughs>
มีซ้ำ
เอานั่งเล่นลูก นั่งเล่น ปูนั่งเล่น อย่าออกไปแดด
อย่าออกแดดดิลูก
เอาเข้ามานั่งเล่นอยู่ในนี่ เออ นั่งลง นั่งลง เออ นั่นแหละ
อ้าย เก่งแท้
หมุนอีก
โอ้ กะละ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่งน้องมังกรแด่เด้อ
นอนไปทาง